มาแล้วครับการแข่งขัน PUBG Mobile World League รอบชิงแชมป์โลกครับอันนี้เป็นรอบสุดท้ายรอบชิงนะครับ อันนี้เป็นวันที่ 2 นะครับ เกมที่ 7 นะครับคะแนน 6 เกมที่ผ่านมานะครับบล็อกเกมมิ่งจากเวียดนามครับนำเป็นอันดับที่ 1 บิกเกตอนจากอินโดนีเซีย ตามมาเป็นที่ 2 ครับ ส่วน RRQ Athena Thailand ครับที่มีผลงานดีที่สุดของทีมชาติไทยครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราไปชมเกมที่ 7 กันเลยนะครับเพิ่งแข่งขันไปเมื่อตะกี้นี้เองนะครับ มาให้ดูแบบสดๆเลย
ขอเฟส2หน่อย
ผมว่าลงล่างคุณผู้ชมว่าไงฮะตรงนี้เราดูนี่ไง
<laughs>
นะครับ ไม่มีทางที่จะขึ้นบนผมบอกแล้วอันนี้
มันโนเวอยู่แล้วเออใช่เราคุยแล้วผมก็มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะไม่ขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
ครับผม โอ้โหแต่ด้านขวาผู้ชมครับผมบอกทีวันกันทางฝั่งตัวซีเนจี้ครับแล้วโอ้โหออตินบอทแกลงเรือเรียบร้อยอยู่เร็วอัพครับจากข้ามไงแล้วดูซีเขียดต่อคิวผู้ชมแล้วอาคิวครับตัดสินใจว่ายน้ำมาเป็นกลุ่มผู้ชมฮะนั่นฮะ เลขที่17ครับอาคิวเทน่ามาแล้วครับ
โอ้โหแต่ว่าทางฝั่ง IND ครับดักสะพานแบบนี้มาก็แบบว่าแนวแคบๆก็ยากครับแต่เหมือนว่าเบียร์เองแกมาแล้ว
รอดูครับว่าด้านล่างยังโล่งอยู่หรือเปล่าคุณผู้ชมฮะอูระเบรกครับไปน็อกD2Eได้อาครับเกมตกปลามาแล้วแล้วดูครับหลุยครับ3
เอา
D2E ออกเกมไป1โอ้โหไม่รู้ว่าขึ้นบกมาหรือยังครับตากล้องจับไปดูหน่อยว่าก็ได้แล้วดูมาแล้ว ขึ้นบกมาครับอาคิวเทน่าครับ
โอ้งานหยาบเลย
โอ้โหแล้วดูวงอย่างนี้ครับโอ้โหแล้วซีเคทก็เสียแมททอยก็เอาจับกันแล้วนี่ครับไปโดนไลเส้นน็อกเหมือนกันโอ้โหไปยิงน็อกก่อนเพื่อน โอ้แล้วแทนครับทำให้ช็อตออกเกมหาย2ซีเคททางฝั่งไลเส้นครับเก็บนี่ออกเกมทันที RQ เหลือ2เหมือนกันจากมุมนี้ครับผู้ชมครับ
โอ้โหแล้วเพลย์โซนมันเล่นยากมากเลยนะว่างตกแล้วเอามาตีโดดครับ
เอาหูแล้วไปโดนทีเซมเอนติตี้เข้าหลังมาจากฝั่งโจนาธานครับไปน็อกทางฝั่งของตัวมาตินได้ โอ้แล้วโจนาธานครับไม่ตายผู้ชมครับเหนียวจริงๆตรงนี้แล้วดู3-4จะเข้าตีทางฝั่งของตัววอลนัทเวลเมอร์มุมใกล้ครับทางฝั่งเวลมอสมุมนี้เวลมอสออกขวามาเจอไหมหลัง สังกะสีตรงนี้แล้ว1-1กันโอ้โหยิงครับโดนคอยข้ามมาจากเวลมอสตรงนี้อยู่แล้วดื้อครับหายไป2 สุดท้ายบอลออก16มุมนี้ออกมาปาดเก็บ1มุมใกล้สุดท้ายเหลือแค่ทางฝั่งของเนโยโดนยิงอยู่แล้วเวลมอสโดนยิงออกมาซ้ายตรงนี้พีไฟมาเจ็บหนักแต่โอ้โหเพื่อนตัวคอถ่ายครับบนชุบเพื่อนอยู่แล้วตัวซีกอตออกมาพีไฟไปก่อนซีกอตออกมาแล้วซ้ำเวลมอสออกเกมครับ
โอ้ เอาว่ะ อะไร เอาจนได้วะ
โอ้โหด้านหลังครับไปกดชุบกันก่อนตรงนี้ดูโจนาธานมีเวลาให้เล่นต่อแล้วดูมาแล้วฮะก็ดาด โอ้โหตัดสินใจชุบอาประตัวเมื่อสักครู่นี้ครับไม่มีคนคอสให้เวลมอสนะฮะ
ครับผม
ผมบอกเลยเมื่อกี้ขาดแค่นัดเดียวครับเนโยเกือบเหมือนกันเนี่ย
ใช่นะถือว่าแลกกันไปครับแต่ตอนนี้สถานการณ์คือฉุกละหุเหมือนกันครับสำหรับทางด้านตัววอลดัสครับยังไง
ถูกต้องครับแล้วโยนเน็ตข้ามมาแล้วมุมนี้ครับ3คนแล้วดูมาเข้าบ้านมาตรงนี้ก็ได้แล้วครึ่งหลอดแล้วมุมนี้เข้ามาชาร์จมุมใกล้แล้วเนโยเอาไปแล้ว1วีลูครับไปเท่าโจนาธานนั่นแหละเอาแล้วโดนแจจังหวะนี้ผู้ชมครับต้องรอจังหวะครับทางฝั่งตัววอลนัทเดอะเมอร์เดอร์สุดท้ายซีก็สเปรย์ไล่อาร์มจนมาเกือบเหมือนกัน
เอา
โอ้โหเติร์ดปาร์ตี้ครับมือที่3สวยงามเสมอมาแล้ววีลูครับออเรนร็อกครับจะเข้าที่ทีเซม
มันวุ่นวายมากคนละวอลดัสน่าจะควบคุมไฟตัวเองยากแหละครับ
โอ้โหตอนนี้ทำให้แค่ คุมสติตอนนี้มาแล้วดูครับเนตลูกนี้จากวีดูเข้าบ้านของทีเอ็ม ว่าไงแล้วมาตินบูดตายเรียบร้อย
โอ้ออเรนจ์ร็อกนี่ก็โถมใส่ไม่พักเหมือนกันครับอาร์มโจนบอกว่าโอ้โหอยู่นิ่งๆเลยฮะทำอะไรลำบากมากเลยครับตอนนี้
ต้องครับแล้วดูวีลูขึ้นมาแล้วดู
โอ้โห
โอ้โห จะขับรถไปไหนครับซีกอนครับหายหนึ่งแต้มตรงนี้แล้วดูครับไล่เลยครับทางฝั่งของออเรนจ์ร็อกครับตัดมาเนโยคนสุดท้ายครับเนโยยังไงดีฮะเนโย แล้วก็ดาดดูทรงนี้ครับไม่น่ารักแล้วดูการโยนเนตมาดาดตรงนี้บอลนี่ครับก็ดาดบูตายเรียบร้อยลามจอยครับไปน็อกวีลูได้แล้วตู้คู่3ทันทีออกอีกหนึ่งแต้มครับ วอลลัสครับน่าจะต้องทิ้งกันตรงนี้นะผู้ชมนะดูครับเล่นกันต่อครับอาร์มโจน โอ้แล้วมาวี่แกรู้ว่าบนหลังคาชั้น2ครับมีคนนะดูฮะแสบจริงๆครับอาร์มโจนตรงนี้ โดดลงหลังโกดังมาแล้วโอ้โหมาวี่เอกแกอยู่ตรงนี้แล้วดูครับโดนคอร์สข้ามมาจบ15ผู้ชมฮะ
โอ้โหแย่แล้วฮะ
โอ้ไปเจอตัวคอร์สด้านข้างมาตรงนี้ผู้ชมครับเป็นสเกลนั่นเอง
ใช่
ปีไฟใส่ทางฝั่งของตัวซักซี่ครับไปน็อกเอ็นคอร์จากเบก้าสตาร์ได้แล้วไมโครบอยโดนคอนเซ็ปต์ซ้ำออกเกมเรียบร้อยอีกหนึ่งครับแล้วโจทย์โดนหนึ่งชุดตรงนี้แล้วเอาตอนยังขอหาไม่เจอแล้วมุมนี้ MJ ครับไปเก็บคิวเหมาออกเกมอันดับ11ครับยูเลเวลอัพครับตรงนี้เรียบร้อย
โอ้โห นะมีเซตระเบิดมาโอ้ยแล้วโดนระเบิดกันเองเอ๊ะอะไรครับเนี่ย ผิด timing หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า fail ครับรอบนี้เอ้าตายเฉยเลยครับบอสซ่า โอ้
โอ้โหผมบอกแล้วนี่ครับ error จัดๆแล้วนี่ครับเรียบร้อย KOG ครับ แต่ซีเคจบก่อนตรงนี้ผู้ชมครับ KOG ยังเหลืออยู่ตรงนี้อีก3คนแต่น็อกไปหนึ่งแล้วดูมุมใกล้ครับซุปเก่งง้างอยู่แล้วหน้าหินตรงนี้ครับปาคอร์ดข้ามมาแล้วดูวงไม่ถึงซาร่าผู้ชมฮะ
โอ้ตายแล้วอะแล้วเป็น misplay ที่มันก็มีกันได้แหละครับแต่มันไม่น่าพลาดตอนนี้เลยอะ
ถูกต้องครับโอ้โหแล้วดูมุมนี้ครับแกจะปาไปหลังบ้านครับทางฝั่งตัวเว็บครับกับทางฝั่งดูเอโล ครับแกง้างอยู่แล้วปาข้ามมาใส่ KOG ไปยังไงดีแล้ว คอนเซ็ปต์โดนเคาะเคาะเคาะเรียบร้อยครับเป็นคิวของ 420 OP ครับ IND เอาไปอีกหนึ่งแต้มครับตรงนี้แล้ว CCP ครับไปน็อกเว็บได้ออกมานอกบ้านครับซ่าไปหน่อยตรงนี้แล้วดู โอ้โหบีบให้ต้องเล่นในบ้านนิดนึงแล้วดูครับบาก้าวิ่งออกมาแล้ววงมันเจ็บเหลือเกิน
โอ้ยหนักครับนี่มันคือแบบว่า phase ท้ายๆแล้วครับโดน damage เยอะมากครับซาร่าเองแกคลายอยู่ด้านนอกครับปราการสเปรย์เข้าไปใน
โอ้โห
smoke
โอ้โหแล้วเกเปทะลุช่องสังกะสีแล้วมุมนี้
เอ้ย
CCP ซ้ำเว็บออกอีกหนึ่งแล้วดูครับเนตลูกนี้จากบาก้า
<laughs> จะไป
ขัดเน้นๆมาจากซอยลาดพร้าวว่างหินบายแล้วลูกนี้
เป้งไหม
โอ้โหออกนอกบ้านครับถ้าเข้าหน้าต่างผมบอกเลยนะหาร2แต่ปัญหาคือวงใหม่ครับโอ้โหออกห่าง KOG แล้วตัดภาพมา ID ครับขอเช่าบ้านทางฝั่งตัวไลเส้นอยู่ด้านล่างนี่ผู้ชมฮะ โอ้นี่ครับ แบ่งกันอยู่
เออ ดูเป็นมิตรกันดีนะครับแต่มันเริ่มไหม้แล้วมันเริ่มมีปาระเบิดแล้ว
แล้วกำเนี่ยอย่างนี้ครับไม่อยากเป็นมิตรครับผม
โอ้โห
แล้วตัดมานี่ครับผู้ชมลักซี่ครับบอกเลยว่าหัวโล่งฮะ
อืม
หมวกเมืองหายหมดแล้วตัดมาตรงนี้ไลเส้นลงด้านล่างครับอุ้ยไปโดนเนี่ยตัวเองครับง้างนะแล้วมุมนี้ สแน็คบอกอะไรครับเนี่ยแล้วซุปครับเราดูเอโลได้แต่พามาซาร่าออกจากบ้านมาล็อกไปหนึ่งสุดท้ายเหลือแค่ซาร่าลูฟ่าวิ่งเข้าบ้านมาตรงนี้แล้วพาดอกครับไปซ้ำแทนออกจากเกมไปหนึ่งเหมือนกันแล้วซุปตายวงตรงนี้บาก้าเข้าวงมาก่อนแล้วต้องคานด้านหน้าครับยังไงดีแล้วซาร่าเราดักอยู่แล้วมีเนตลูกหนึ่งจากซาร่าสเปรย์ล่างตามมายังกดบาก้าไม่ลง
<laughs> ต้องเข้าเลยครับบาก้า
โอ้แล้วบาก้าจากลายที่ผู้ชมครับเป็น2-1แล้วบาก้ามายิงแล้วตู้สุดท้ายเป็นลูฟ่าเทรดบาก้ามา KOG จบอันดับ8คุณผู้ชมฮะเกือบเหมือนกัน
ครับผม นะไอเอ็นดีกับไลเซนนี่ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะลักซี่ก็พยายามจะคอยโอ้โหเต็มเบ้าหน้าลักซี่ครับพาราดอกปลาระเบิดยัดไปฮะ
ถูกต้องครับ
ลูกเกี้ยงเกมมิ่งครับผมไรเซนก็บอกว่าทำไงดีวะนะ น่าต้องทำใจครับดูทรงแล้วอ่ะนะมาดูสถิติทีมกันหน่อยครับเซลยังอยู่กันครบ squad ครับตอนนี้ RQ เหลือกัน2 คนครับ
ก็ยังอยู่แล้วดูเหลี่ยมนี้จาก 420 OP ปาชิ่งมาแล้วโอ้โหลายเส้นครับแกหลบอีกมุมหนึ่งนั้นผมว่าต้องปาทางซ้ายทางขวาพร้อมกันว่าเอาจริงแล้วดูครับมันตายยากตายเย็นเหลือเกินทั้งลายเส้นข้างบนตรงนี้แล้วหลอกหลอนอยู่แล้วลูขึ้นมาชาร์จ1-1ตรงนี้แล้วลายเส้นเจอไปหลังประตูตรงนี้สเปรย์มาสแน็คกับลายเส้นตรงนี้สับปืนมาแล้วพีไฟค้างไว้แล้วนี้ลายเส้นเรียบร้อยครับจบอันดับ6ครับ BTR แล้วดูครับเวลาไม่มีให้ปั๊มผมว่าน่าจะพังกันนะจีนายครับไปนอกทางฝั่งเอ็นคอร์เป็นการสตาร์ได้สแน็คครับเทรดลายเส้นมาเรียบร้อยเมื่อกี้เมื่อคืนคิวฟีด โอ้โหแล้วที่เราดูครับเกาหลีทีวันครับยังอยู่กับโอป้าสลางี นี่ครับ G9 ครับไปเก็บเมกาสตาร์น็อกได้อีกหนึ่งผู้ชมครับเบียร์11กับ G9
โอ้แล้ว
โอ้โหแต่ปัญหาเดียวคือก้างชิ้นใหญ่ผู้ชมฮะ
<laughs>
เซลครับ โอ้โหเอาบอกเลยว่าไอ้มา4คนตรงนี้ผู้ชมฮะ
โอ้ยเซลมันเกมนี้มันจะจัดแบบหนักๆหรือเปล่าแต่ดูหน่อยครับว่า RQ จะเล่นได้ดีแค่ไหนครับ 2คน
โอ้โหผมบอกเลยถมสี่ก็ตายเอาอย่างนี้นะตรงนี้นะครับ
<laughs>
คืออะไรก็ได้ให้เขายิงกันแล้วดูคือ G9 ไปเปิดก่อนไม่ใช่เปิดก่อนได้เปรียบไม่รู้แต่ตรงนี้ก็เปิดก่อนต้องหลบก่อนเหมือนกัน G9 โอ้โห5 ไปนิดนึงก็ดูวงใหม่ครับเข้าได้12ผู้ชมครับเมกาสตาร์ครับบอกเลยว่าตรงนี้ครับไม่แบ่งใครผู้ชมฮะของจริง โอ้โหแล้ววงครับอยู่คนละฝั่งกับ RRQ Athena ครับ
แล้วดันไปเปิดเขาแล้วด้วยไงฮะ RQ
ถูกต้องครับเปิดก่อนไม่ได้เปรียบอะไรแล้วดูครับเซลครับย่องมาแล้วครับฝั่งของ MJ มุมใกล้มีเบียร์เราฉกได้ด้วย MJ ครับย่อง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 แล้วคานกลับย่องขึ้นมา
เอ้ย เนี่ยอันนั้น
เล่นลิ้นเล่นลิ้นแล้วเบียร์แกง้างรอแล้ว
อ๋อเอาดิ
เนตเป้งเอาไปครึ่งหลอดแล้วดูครับ
เออ โอ้
ล็อกครับ MJ ดันขึ้นมา2คนแล้วขึ้นพีไฟไว้ก่อนแล้วมุมนี้เบียร์รอมุมข้างมุมข้างแล้วฉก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 
อุ้ยเอาหน่อย
โอ้โหเกือบเหมือนกันแล้วมุมข้างตรงนี้ครับยังไม่ปั๊มยาแล้วยังไงดี MJ โดนยิงกดจากจีได้ เบียร์ยังหาตัวใกล้ไม่เจอแล้วลุงเบียร์ลุกขึ้นมาแล้วยิงซ้ำตรงนี้เบียร์ลุกหนึ่งปาดไปหนึ่งแล้วมุมใกล้ยังไงดีตัวซ้ายเบียร์ด้านล่างเป็นล็อก
สวย หางอื่นเกมแล้วเก็บหน่อย
ล็อกนี่ก็ฉกแม่งเลยโอ้โหเกือบเป็นการกับเบียร์ตรงนี้ครับโอ้โหส่งไป2นี่ครับมา2แต่ของครบครับ โอ้โหแล้วดูครับเบียร์ซากจัดๆแต่ยังไม่ได้แท็กกี้ครับแกกำเนี่ยตรงนี้อยู่ ปั๊มยาทีไรบอกโอเคครับพี่ไปก่อนตรงนี้แล้วดูครับพยายามยิงก่อนไม่อยู่แล้วจะเอาอีกหนึ่งแต้ม
โอ้โถ
โอ้โหแล้วนี่ครับออกพร้อมกันทันทีจบอันดับ4ครับผมแบเบอร์ โอ้โหแกจะเอาหนึ่งแต้มเมื่อกี้ทางฝั่งตัวเบียร์ลุกขึ้นมาปาดปัญหาคือโดนคอสเข้ามาแล้วจีนายไปโดนจับได้ด้านล่างครับ
อ่ะโอเคแหละอย่างน้อยรอบนี้ก็อันดับได้สูงนะครับผม
ซื้อเวลาให้เพื่อนปั๊มยาครับหย่อนจุดตรงนี้มาแล้วโอ้โหพาราดอกครับครึ่งหลอดหลังหินตรงนี้ครับดันเข้าซ้ายดันขวาตรงนี้ออกขวามาปาดเรียบร้อยมาที่พันโอเคครับตามสูตรฮะ
T1 นะเก็บไป 26 คะแนนครับในเกมนี้ครับเมกาสตาร์อันดับ
ครับ
2 ครับ IND อันดับ 3 นะฮะเซลอันดับ 4 ครับ RQ อันดับ 5 ครับ Orange Rock อันดับ 6 Digit Scarlet อันดับ 7 แล้วก็ Brigaton อันดับที่ 8 ครับนะฮะอันดับ 9 ตอนนี้ก็ KOG นะฮะ TSM Unity อันดับ 10 ครับผม Waldus อันดับ
ครับ
11 ครับ Team Secret อันดับ 12 ครับ Box Gaming 13 ฮะ Euro Gang อันดับ 14 ครับ Euro Up อันดับ 15 แล้วก็ Synergy อันดับที่ 16 นั่นเองฮะ
ต้องฮะ
เอาละครับมาดูคะแนนรวม 7 เกมหน่อยนะครับ ตอนนี้ Box Gaming จากเวียดนามครับนำเป็นอันดับที่ 1 อยู่ครับ ด้วยคะแนน 112 คะแนนครับบิกเกตตอนจากอินโดนีเซียนำมาเป็นอันดับที่ 2 นะครับมาดูทีมไทยบ้างครับ RRQ Athena Thailand นะครับอยู่อันดับที่ 7 นะครับ แล้วอีก 2 ทีมครับอยู่หน้าหลังครับ w i l d a r The Murder ครับก็อยู่อันดับที่ 13 ส่วน King of Gamer ครับอยู่อันดับที่ 14 ครับอ่ะยังไงก็รอติดตามเกมหน้านะครับเกมที่ 8 เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ